อัญเชิญมาจากวัดภูผาแอ่นนะครับ ตอนนี้เอาขึ้นแท่นนะครับ อ๋อ องค์นี้นี่เองตรงนี้นะฮะ ที่ลุงพลเตรียมไว้นะฮะ
คนดังหมดเลยนะ
ประคองหน่อยประคองหลังก็
เดี๋ยวไม่ต้องประคองหลายคนมันเกะกะ เอาไปเลยพี่ต่อยเอาขึ้นเลยยกขึ้น
เบาๆหลัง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 ประคองไว้เบาเบาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ฐานมันยีหักนะ
ดูดูดูตรงไหมห่างไหม
เนี้ยไปเนี้ยไปน้องบุญ
เดี๋ยวไปทาง
สู้กระบอก
อย่าสู้อย่าสู้อย่าสู้ไปทางนู้นขึ้นอีกข้างหน้าไปข้างหน้า ยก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 อย่าลากอย่าลากมันจะหักนี่ยก
ยกหลังยกหลัง
ยกทั้งเจ้าเลยยก
วางขยับไปโน่นนิดนึง
มันบ่ได้มันบ่ได้เนาะโรงเรียนพอดีละโรงเรียนอยู่
ไม่ได้อีกไม่ได้อีกขยับไปอีกหน่อยนึงข้างหลังนี่เหลือบอลน่ะเหลือ
เฉลี่ยกันนี่เฉลี่ยกัน
มันเข้าเหลี่ยมเข้าเหลี่ยม
ได้แล้วนี่มัน
ได้แล้วตอนนี้ได้ได้แล้วดูล็อกพอดีเลย
ล็อกพอดีปูนเลย
เออล็อกพอดีล็อกพอดี
ขึ้นโลกกับเบิ้งเบิ้งองศาตรงนี้มันก็
ได้แล้ว
มีเทปหลังหน่อยไหมหรือว่าพอดีแล้ว จะวางอะไรได้ไหม
ขยับกระถาง
ขยับมาข้างหลังหน่อยไหม
เห็นอยู่นี่มันได้อยู่เห็นมันลงมา
ไม่โดนมันดัก
ได้พ่อพ่อ
เวลาลงนี่โอเค
ดามอีกแล้ว
พี่ต่อยพี่ต่อยคือปิ่นหลังพี่เนาะพี่ต่อยเนาะโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ทางไหนอ่ะทางไหน
ยังไงก็รักกันเหมือนเดิมนะครับ FC
ตายตายปิดหลังนะ
ไม่เป็นไรเนาะพี่ดาเนาะไม่มาส่องดูนี่
พอดีไหมพอดีไหมได้ถอยหลังหน่อย
ไม่เป็นไรนะครับ ผิดพลาดก็แก้ไขกันได้ครับ ให้อภัยนะครับ
ผมว่าเอา
นี่มันดี
ไปข้างหลังได้ไหมเผื่อเขาวางใบสีเผื่อเขาวางใบสี
ขยับหลัง
เหลืออยู่นิ้วหนึ่ง
เท่ากันไหม
ข้างนั้นเข้าอีกพี่เหรอไปหลังนิดนึง
โอเคป่ะครับพี่อ๋อ
โอเคครับ
โอเคไม่ไปบอก
ไม่โอเคนะครับ ไม่ตรงนะครับไม่ตรง
เพราะว่าปืนล่มนี่นะคือตะปูสองตะปูสองตะปูสอง
วางใบสี
นี่ตรงนี้มันนี่ถูกบังมันไม่เข้าเนี่ยแล้วตะปูสองมาส่อมแบบ
แสดงว่าเบามาก
มีเนาะเดี๋ยวชาวบ้านจับเลยเออชาวบ้าน
ปูยึดเลย
ตะปูยึดเลย
ต้องตะปูยึด
พี่ดาขอน็อตสั้นหน่อยนะ
ฮะ
ครับพี่ดา
ได้ได้แต่ไม่ได้เปิดบ้านเด้
เขาขอกุญแจนะ
เดี๋ยวนะคะ
ขึ้นไงนี่
เอาแค่ตัวนี้เด้อตัวอื่นแกเปิดลูกบิดอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นุนุไปเอาสว่านมือมาหน่อย
อยู่ในลังอยู่ในลังกระดาษเด้อ
เบิ่งนะครับมันมีจักมันละแข็งแรงมีแข็งแรงก้อนเด้
ขึ้นแล้วนะคะ
กล่องเราค่ะ
ใช่ป่ะ เห็นแล้วถ่ายออกถนน
ไม่มีมือแต่ละคน
ใช่ มีแค่สองมือจะช่วย
เอ้าบังกล้องหรือเปล่าครับ
หันไปอีกด้านหนึ่งเข้าไปอีกเข้าไปอีกไม่เห็น
เอาเล็งหน่อยนะข้างหน้าตรงไหม
หอยเย็นนี้เอาใคร
ตรงไหม
ตัวเท่านี้เลยนี่ครับ
ทำไมมันได้มีแต่หอยเนี่ย
มองดิ
กำลังฟักกำลังฟัก
ตีค้องหน่อยครับ
ตีค้องหน่อยครับ
ตีค้องหน่อยครับ สามทีดัง
เอานายโพธิตีเร็ว
ซ้ายนิดนึงได้ป่ะลุงหันซ้าย ไม่ตรงไม่ตรงอันบน
แต่ต้องทำให้หมุนเนี่ย
ไป
แม่นี่จะตีคล้องนี่
ตีโค้งนะคะ ไม่มีใครว่างเลย
มีสองมือสองก่อน
ต้องให้เสร็จก่อนค่ะก็ตีโค้ง
ซื้อมาจากเชียงใหม่
มองตารู้ใจครับ
รอดู
มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
คนตีคือป้าแตนนะตีคองนะ
จังใดก็ฮักกันคือเก่าเนาะครับ
สี่ด้านออกที่ออก
ครับอันนี้คือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคนครับ
ต้องใช้ไอ้ที่ว่าแก้วครอบ
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงตัดเจน
มันจะครอบไม่ได้
ใจเย็นครับ เมื่อกี้ขา เดี๋ยว FC จะเวียนหัวเดี๋ยวจัดฉากนิดนึง
เอาขึ้นรถไปอันนั้น
เอาไปลง
ใช่ด้วยอยู่ๆก็พุ่งเข้ามาแล้ว
อะไรมันไม่ดีนะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อันนี้มาเอาขึ้นรถเจ้า เอาไปมืดนี่ละอันนั้นอันนั้นอันนั้นส้นมีผม
Thank you
จ้ะไม่เป็นไร อันนี้อัญเชิญมันไปที่เดิมนี่นะ พญานาคนี่นะ
เอาไปลอยน้ำ
โอ้ไปลอย
ไปลอยน้ำห้วย
เอาไปลอยดาวอังคารบ่
ลอยน้ำ
ไปลอยดาวอังคารนะครับ
อันนี้คือบรรยากาศวันนี้ครับนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับทุกคนครับ กับช่องน้อยๆนะครับ ถ่ายทอดเรื่องราวที่นี่ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ มานาสตอรี่นะครับ
เอาน็อตตะปูมาเยอะๆหน่อยตะปูบ้านปลาหน่อยที่เป็นหัวแหลมๆ
มาแล้ว อันนั้นมันเป็นโฟม ยกเอาแต่ตัวเทิง ยกเอาแต่ตะโพก
อันบายสีไว้นี่แหละบายสีไม่ต้องเอาไป อันบายสีไว้
นี่เป็นเบอร์เถอะ
ครับบายสี
แต่ว่าพญานาคต้องเอาลงน้ำเนาะ
มันคู่อยู่ตรงนี้บายสี
พญานาคไปลงน้ำ
เดี๋ยว เหตุการณ์มันสงบกว่านี้ก็ค่อยเฮ็ดบายสีแบบที่วัดพระอาจารย์แก้วที่เป็นบายสี
เป็นพลาสติกเนาะ
มันจะอยู่ทนเลยครับ
จะอยู่ทนเนาะ
กวาด
เรื่องคนอนุญาตทำความสะอาดเนี่ย เขาบอกด้วย
ครับขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับมานาสตอรี่สวัสดีครับ